ครับสวัสดีคุณผู้ฟังนะครับขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการสวรรค์ประชารักษ์พบประชาชนครับที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครสวรรค์ FM 93.25 MHz ครับในทุกวันจันทร์แบบนี้เวลา 14:35 น.ไปจนถึงเวลา 15 น.นะครับแน่นอนว่าวันนี้คุณผู้ฟังก็จะได้รับฟังเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับด้านของการแพทย์แล้วก็การบริการสุขภาพที่เป็นประโยชน์ในรายการของเราอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับก็ต้องยินดีต้อนรับก่อนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับนะครับแพทย์หญิงสมสกุลกิติรัตนวสินครับนายแพทย์ชำนาญการแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับและอีกหนึ่งท่านนะครับคุณอัญชลีศรีชมพูพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพยาบาลประคับประคองประจำคลินิกชีวารักษ์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับยินดีต้อนรับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแน่นอนว่าเมื่อกี้นี้เนาะเราได้ยินคำว่าพยาบาลเนาะของคลินิก ชีวรักษ์การดูแลแบบประคับประคองนะครับคุณหมอก็ดูแลในเรื่องของการประคับประคองด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
วันนี้ในหัวข้อของเราครับก็คงไม่พ้นในเรื่องของการดูแลแบบประคับประคอง palliative care นะครับซึ่งวันนี้เรามาในหัวข้อในประเด็นเรื่องของการบรรลุคำมั่นสัญญาการเข้าขอโทษครับบรรลุคำมั่นสัญญาเข้าถึงการดูแลแบบประคับประคองทั่วหน้านะครับซึ่งก็เป็นคำขวัญเนาะของปีนี้นะครับในเรื่องของ
ค่ะ
วันการดูแลแบบประคับประคองสากลซึ่งก็จัดขึ้นในทุกๆวันเสาร์ที่2ของตุลาคมของทุกปีนะครับปีนี้ก็อาจจะเลทขึ้นมานิดนึงเนาะนะฮะ 1เดือน
ค่ะนิดนึง ค่ะ
นะครับก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประคับประคองนะครับคุณผู้ฟังก็คงเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้วนะครับก็คงคุ้นหูกันมาบ้างบางคนก็อาจจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ว่าแบบเอ๊ะมันคืออะไรการประคับประคองคืออะไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับมันกันแล้วก็มารู้จักกันว่าอะไรคือประคับประคองนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับในเรื่องของประคับประคองนี้นะครับคุณหมอครับผมก็อยากจะรู้ว่าในส่วนของการดูแลแบบประคับประคองนะครับมันคืออะไรอย่างไรแล้วก็ใครบ้างที่ควรได้รับการดูแลแบบนี้อย่างเงี้ยครับคุณหมอ
ค่ะ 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 ได้ค่ะได้ขอกล่าวก่อนว่าคือการดูแลประคับประคองที่เราเรียกกันว่า palliative care เนี่ยมันแปลว่าร่ม
ครับ
palliative เนี่ยมันแปลว่าการครอบคลุมทุกอย่างเนาะดังนั้นการดูแลประคับประคองของเราก็คือการดูแลผู้ป่วยอย่างครอบคลุมรอบด้าน
อืม
ทั้งด้านกายใจจิตสังคมแล้วก็จิตวิญญาณจิตวิญญาณก็คือเหมือนเป็น รักษาในเรื่องของความหวังความเข้าใจในตัวเขาคุณค่าต่อตัวเขาค่ะโดยมุ่งเน้นเนี่ยจะคือ1บรรเทาความทุกข์ทรมานจากตัวโรคเนาะแล้วก็อีกอันก็คือความทุกข์ทรมานจากด้านทั้งกายและจิตใจหรืออะไรต่างๆตัวโรคเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของความปวดหายใจลำบากหอบเหนื่อยกินไม่ได้อ่อนเพลียเรื่องจิตใจก็จะเป็นวิตกกังวลซึมเศร้าหรือปัญหาเรื่องนอนไม่หลับต่างๆค่ะเพื่อให้คุณภาพชีวิตผู้ป่วยเนี่ยดีที่สุดในช่วงเวลาที่เขาเหลืออยู่ส่วนสำหรับเกณฑ์ในการดูแลของเราเนี่ยก็คือจะต้องเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังระยะท้ายเช่น
อืมครับ
มะเร็งลุกลาม หัวใจเรื้อรังขั้นรุนแรง โรคไตเรื้อรังระยะสุดท้าย ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรือว่าโรคระบบประสาทเสื่อม รวมถึงโรคที่แพทย์วินิจฉัยแล้วว่าอัตราการรอดชีวิตเนี่ยเขาอยู่ได้ 6 เดือนถึง 1 ปี คนเหล่านี้ค่ะล้วนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลประคับประคองทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมครับเห็นไหมครับว่าในเรื่องของการดูแลแบบประคับประคองอย่างที่คุณหมอบอกก็คือแบบดูแลแบบครอบคลุมเนาะดูแลแบบรอบด้านทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจสังคมจิตวิญญาณนะครับก็เนี่ยจริงๆคุณหมอได้อธิบายในเรื่องของคำว่าจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้นั่งลองอ่านสคริปต์มาเบื้องต้น
ค่ะ
เราดูแลถึงจิตวิญญาณของคนไข้เลยเหรอโอ้อันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่แบบเออเนาะการดูแลแบบประคับประคองคือแบบรอบด้านจริงๆอะเราได้ดูแลถึงตรงนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นความหมายของมันคือมันไม่ใช่แค่ผู้ป่วยมะเร็งอย่างที่คุณหมอบอก
ใช่ค่ะ
นะครับ มันแล้วมันครอบคลุมอะไรอย่างไรบ้างอะครับคุณหมอ
ในที่ครอบคลุมในที่เนี้ยค่ะ อย่างที่กล่าวถึงว่ากายใจจิตวิญญาณเนาะ ก็คือในเรื่องของจิตวิญญาณอาจจะยกตัวอย่างก่อนว่าในเรื่องของสมมุติว่าคนไข้นะคะ คนนึงเนาะ เราไม่ได้ดูหรอกว่าศาสนาอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรามองว่าอะไรคือสิ่งที่เขาทำแล้วรู้สึกมีคุณค่า
อืมครับ
เช่นว่าคนแก่เนาะเคยไป ใส่บาตรทุกเย็นนะคะ ใส่บาตรทุกวันเนาะ วันหนึ่งเขาป่วยลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาไม่สามารถจะทำสิ่งที่เขาต้องการทำในแต่ละวันได้อย่างเงี้ย การที่เราเข้าไปใน support ในจุดเนี้ยอาจจะมีพระเข้าไปหาเขาที่วอร์ดหรือว่าสามารถทำให้เขาสังฆทานได้ที่วอร์ดได้เนี่ย
อืมครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเติมเต็มอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นแค่หนึ่งเรื่องค่ะก็คือเราคิดว่าทุกชีวิตเนี่ยมันมีคุณค่าเนาะ
ครับ
ไม่ว่าอยู่ช่วงใดหรือก็ตาม เราก็อยากดูแลให้สมศักดิ์ศรี ก็เคารพความเป็นบุคคลของเขานั้นๆค่ะ แล้วก็อีกอันก็คือในเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยมีส่วนร่วมในการให้ความเห็น
อืมครับ
ให้แนวให้อะไรนะ เขาเรียกว่าการตัดสินใจจากตัวเขาเอง เคารพความเป็นตัวตนบุคคลเขาค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยได้ทำตามประสงค์เขา
ครับ
ก็คือไม่มองว่าเป็นแค่โรคภัยไข้เจ็บค่ะ แต่มองว่าเขาเป็นคนที่มีเรื่องราว มีความรู้สึก มีครอบครัว แล้วก็มีความหวัง ก็คือต้องดูแลทั้งคนไข้ แล้วก็ดูแลครอบครัวด้วย ก็คือเป็นหนึ่งจิตวิญญาณเขาเนาะ
อืม
แล้วก็เมื่อคนนึงป่วยเนี่ยทั้งครอบครัวก็ควรได้รับการสนับสนุนไปทั้งหมด
อืมครับเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันก็มีส่วนสำคัญเนาะอย่างที่คุณหมอได้บอกไปนะมีในเรื่องของการที่เราต้องดูแลเขาอย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับมีในเรื่องของการที่ต้องรับฟังนะให้ร่วมในการตัดสินใจในตัวของการรักษาหรือว่าการดูแลแบบประคับประคองที่เขาจะต้องเป็นหนึ่งในบุคคลนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ก็ชอบอีกคำหนึ่งอีกประโยคหนึ่งที่คุณหมอได้บอกไปนะก็คือว่าเราไม่ได้มองเขาเป็นผู้ป่วยเพียงแค่โรคภัยไข้เจ็บ
ใช่ค่ะ
แต่เรามองเขาเป็นมนุษย์ที่มีเรื่องราวมีความรู้สึกมีครอบครัวแล้วก็มีความหวัง
ค่ะ
อันเนี้ยคือฟังแล้วแบบรู้สึกแบบเออเนาะเป็นอะไรที่แบบเราก็ยังมีความหวังในการที่เราจะได้มีชีวิตรอดต่อไปนะอันนี้นะครับแล้วต่อไปครับคุณหมอ
ค่ะ
ในส่วนของคุณหมอเนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็นในส่วนของ การประเมินเบื้องต้นเนาะในเรื่องของการดูแลรักษานะฮะคุณพี่พยาบาลครับเรามีพื้นฐานอย่างไรบ้างเนาะมีเกณฑ์ในการเข้าถึงอย่างไรบ้างอะครับในส่วนของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
การดูแลแบบประคับประคองในมุมมองของพยาบาลเนี่ยครับบทบาทเรามียังไงบ้าง
ค่ะพยาบาลประคับประคองนะคะก็จะเปรียบเสมือนสะพานเนาะที่เชื่อมระหว่างโรงพยาบาลบ้านและก็ชุมชนนะคะบทบาทของเราก็คือการประเมินอาการดูแลบรรเทาอาการต่างๆให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยและครอบครัวนะคะรวมถึงประสานงานกับสหสาขาวิชาชีพในการร่วมกันดูแลคือทั้งแพทย์นะคะนักกายภาพบำบัดนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็นัก
ครับ
จิตวิทยาเภสัชกรนะคะดูแลกันเรื่องยาเรื่องการดูแลที่บ้านต่อเนาะ
อืมครับ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่เราทำงานอย่างใกล้ชิดผู้ป่วยและครอบครัวก็คือเราจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างพวกเขาตลอดเส้นทางการดูแลสามารถปรึกษาให้คำปรึกษาการดูแลผู้ป่วยได้นะคะ ทั้งในโรงพยาบาลและที่บ้านค่ะ
อืมนี่เห็นไหมว่าบทบาทของพยาบาลเนาะเป็นเหมือนสะพานที่คอยเชื่อมเนาะเชื่อมระหว่างทีมสหสาขาวิชาชีพต่างๆเนาะที่เชื่อมกับผู้ป่วยญาตินะครับเชื่อมตั้งแต่ที่โรงพยาบาลบ้านนะครับให้เหมือนว่าเขาไปอยู่บ้านก็เหมือนเป็นที่ในการดูแลนะก็คือเราไม่ได้ทอดทิ้งนะครับเราก็คือดูแลอย่างต่อเนื่องนั่นเองแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนที่จากโรงพยาบาลเป็นบ้านอืม
ใช่ค่ะ บ้าน ใช่
เมื่อกี้นี้เราพูดถึงบ้านเนาะเราก็พูดไปหลายครั้งมากว่าเป็นการดูแลถึงที่บ้านการส่งต่อการดูแลจากโรงพยาบาลกลับบ้านเนี่ยครับเป็นอย่างไร
อา อ๋อค่ะในส่วนของเรานะคะเรื่องของการดูแลส่งต่อผู้ป่วยกลับบ้านนะคะแล้วก็ชุมชนเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องของการดูแลแบบประคับประคองเนาะแล้วก็เพราะว่าเราเชื่อว่าบ้านคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
ครับ
สำหรับผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่บ้านน่ะค่ะจะมีทั้งความอบอุ่นความรักและผู้ป่วยจะรู้สึกสบายใจนะคะมากกว่าอยู่ในโรงพยาบาลเนาะทั้งแบบผู้คนญาติพี่น้องแวดล้อมที่อยู่ด้วยกันเนาะก่อนที่จะส่งผู้ป่วยกลับบ้านน่ะค่ะเราก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อม ทุกอย่างนะคะก่อนอย่างรอบคอบเริ่มตั้งแต่การประเมินสภาพบ้านการสอนญาติเรื่องของการดูแลนะคะผู้ป่วยการใช้ยาอย่างถูกวิธีนะคะแล้วก็การจัดการอาการฉุกเฉินเมื่อที่เขากลับไปอยู่ที่บ้านซึ่งสามารถเขาจะต้องจัดการอาการได้คือมีความพร้อมในการดูแลนะคะแล้วก็การเตรียมอุปกรณ์จำเป็นเพราะว่าในการดูแลผู้ป่วยประคับประคองของเรานะคะก็จะต้องดูแลเรื่องของความสุขสบายต่างๆด้วยนะคะของร่างกายและจิตใจเนาะเราก็ต้องดูเรื่องของเตียงผู้ป่วยมีไหม ที่นอนลมในคนไข้ที่เสี่ยงต่อภาวะที่ว่ามีแผลกดทับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีรถเข็นหรือเครื่องผลิตออกซิเจนเงี้ยค่ะอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยก่อนกลับบ้านนะคะพยาบาลก็จะต้องประสานงานค่ะกับทีมเวชกรรมสังคมในการเตรียมยืมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนพอกลับไปบ้านคนไข้จะได้มีความสะดวกมากขึ้นค่ะ
ครับ อืมนี่เห็นไหมว่า การส่งต่อกลับบ้านและชุมชนเป็นหัวใจสำคัญของการดูแลตรงนี้นะครับมีในเรื่องของความอบอุ่นมีคนที่เป็นที่รักนะครับผู้ป่วยก็จะรู้สึกสบายใจตรงนี้ก็จะเห็นได้จากผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลอยากกลับบ้านกันเยอะมาก
ใช่ อาใช่
ใช่ค่ะ
นะครับอันเนี้ยก็คือเนาะอย่างว่าบ้านคือที่ที่เขาสบายกาย
ค่ะ ที่
ค่ะ
สบายใจของเขานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเตรียมตัวกลับบ้านนะครับก็อย่างที่พี่อันได้บอกไปเนาะในการสอนญาติการประเมินสภาพบ้านการใช้ยาอย่างถูกต้องอันนี้สำคัญมากๆนะครับการจัดการกับอาการฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นในผู้ป่วยแต่ละรายที่แตกต่างกันการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นเตียงผู้ป่วยที่นอนลมนะฮะสำหรับผู้ที่เสี่ยงต่อการเป็นแผลกดทับเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะมี การ เตรียมรถเข็นหรือว่าเครื่องให้ออกซิเจนตรงนี้นะครับแล้วนอกจากนี้ครับครอบครัวจะได้รับการสนับสนุนอะไรยังไงต่อบ้างอะครับ
อ่าในจุดของครอบครัวนะคะก็คือครอบครัวนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะอย่างที่บอกเราจะไม่ได้ดูตัวเฉพาะผู้ป่วยเราจะดูครอบครัวแล้วก็ผู้ดูแลผู้ป่วยด้วยนะคะแล้วก็คือผู้ป่วยเนี่ยเราจะไม่ได้ส่งต่อผู้ป่วยกลับไปให้ญาติดูแลอย่างเดียวเราจะต้องไปดูแลด้วยนะคะแล้วก็
ครับ อืม
เราจะมีระบบของการติดตามเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนะคะก็มีการส่งเยี่ยมบ้านโดยประสานกับกลุ่มงานเวชกรรมสังคมหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งของเราก็คือ LINE OA นะคะที่เราสามารถให้ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงเมื่อครอบครัวมีปัญหาหรือภาวะฉุกเฉินก็สามารถสอบถามเรามาได้ในส่งข้อความมาปรึกษาใน LINE OA ได้ค่ะเราก็จะมีแอดมินคอยตอบปัญหาหรือว่า
อืมครับ
ไขข้อสงสัยอาการต่างๆให้กับญาติและผู้ อาการของผู้ป่วยที่มีขึ้นได้เนาะนอกจากนี้เรายังร่วมกับเครือข่ายชุมชนไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครอาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะผู้นำชุมชนหรือคือเพื่อสร้างระบบการดูแลของในชุมชนให้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะสำหรับการดูแลผู้ป่วยให้ใกล้ชิดและใกล้บ้านมากที่สุดค่ะ
อืมเนี่ยเห็นไหมว่าต่อให้กลับไปอยู่บ้านแล้วก็ยังมีระบบในเรื่องของการติดตามการ
ตาม
ใช่ค่ะ
ดูแลอยู่เนาะทั้งในส่วนของ
ใช่
LINE OA แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เราพูดคุยกันคุณหมอก็ยังบอกว่าเดี๋ยวนี้เรามีลงเยี่ยมบ้านเลย
ใช่
ใช่
นะเพื่อติดตามอาการนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีก
ค่ะ
การดูแลหนึ่งนะครับที่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินแต่ว่าเป็นการดูแลที่ดีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของทีมด้วยที่เข้ามาเกี่ยวข้องทีมสหสาขาวิชาชีพต่างๆทั้งในเรื่องของเครือข่ายชุมชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอสมเนาะพูดง่ายๆอาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านก็ทุกคนก็จะรู้จักกันในฟีลแบบอสมนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสตนะครับใกล้บ้านนะหรือว่าผู้นำชุมชนก็เท่าที่ฟังมาเนี่ยครับก็รู้สึกว่าแบบการดูแลแบบนี้ต้องใช้ทีมงานที่เข้มแข็งมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ประมาณ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็มีในส่วนของการดูแลที่ ผู้ป่วยนะครับเพราะว่าเราเข้าใจในส่วนของการดูแลระยะท้ายที่บ้านนะครับเป็นส่วนที่สำคัญทั้งกายแล้วก็ใจเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อือฮึ ตรงเนี้ยครับคุณหมอครับก็อยากจะถามในมุมของสวรรค์ประชารักษ์ว่าในมุมของสวรรค์ประชารักษ์คือสมมุติว่าคนที่ฟังรายการวันนี้นะฮะอยากจะเข้าไป
ค่ะ
consult ว่าเออเนี่ยมีเกณฑ์นะที่เข้าว่าน่าจะเข้าไหมหรือไม่เราจะสามารถเข้ามาในคนไข้ที่ไม่มีนัดอย่างเงี้ยเข้ามาได้อย่างไรบ้างวันไหนยังไงบ้างครับ
โอเค ได้ค่ะก็คือในโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ของเราเนี่ยก็คือจะมีอยู่5วันที่มีคุณหมอ standby ทำการที่ OPD เคสเลยค่ะก็ผู้ป่วยที่เข้าได้เนี่ยอย่างที่เรียนไปตอนต้นค่ะคือผู้ป่วยที่มีระยะมีแพทย์ตัดสินแล้วว่ามีโรคที่มีภาวะคุกคามนะคะเช่นภาวะมะเร็งหรือว่าโรคเรื้อรังที่เป็นระยะสุดท้ายของแต่ละตัวโรครวมถึงในตัวโรคที่แพทย์คาดการณ์แล้วว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ
ครับ ครับ
6-1 ปี
อืม
รายเหล่านี้ค่ะสามารถเข้ารับการรักษาประคับประคองที่คลินิกเราได้เลยก็คือสามารถ
ครับ
walk in มาได้นะคะคลินิกเราก็จะอยู่ที่อาคาร2ชั้น2นะคะอยู่ติดกับ OP อยู่ฝั่ง
OPD
วิสัญญีใกล้ๆ OPD ศัลยแพทย์ค่ะใกล้ๆจุดซักประวัติของ
วิสัญญีอืม
OPD ศัลเลยค่ะแล้วก็คือเราจะอยู่ตรงโซนนั้นก็คือสามารถเข้ารับคำปรึกษาได้ตลอดในช่วงเวลาราชการเลยค่ะแล้วก็อีกอันก็คือถ้าเป็นในชุมชนค่ะแล้วก็มีพี่พยาบาลในชุมชนเจอเคสอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถส่งต่อข้อมูลเข้ามาที่
อืม
OPD เราได้เหมือนกันค่ะก็คือเรารับทั้งสองทางแล้วก็อีกอันก็คือถ้าเป็น track ของในโรงพยาบาลเลยก็จะเป็น track รับ consult ตาม OPD ปกติได้ค่ะมีคุณหมอประจำทุกวันค่ะ
อืม ครับผมเห็นไหมก็เข้ามา consult ได้เนาะเข้ามารับคำปรึกษา
ปรึกษาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับติดศัพท์ไปเสียแล้ว
ติดศัพท์
<chuckles>
<laughs> เข้ามาขอรับการปรึกษาได้นะครับหรือว่าเป็นผู้ป่วยจาก
ค่ะ
OPD IPD ก็คือผู้ป่วยนอกหรือว่าผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลตรงเนี้ยครับก็จะมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่จะคอยให้คำปรึกษาในส่วนตรงนี้อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ส่งต่อมายังคลินิกตรงนี้นะครับซึ่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เองครับก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับก็มีคลินิกชีวารักษ์นะฮะหรือว่าคลินิกประคับประคองที่ตรงนี้เปิดขึ้นมาเพื่อดูแลกับผู้ป่วยณส่วนตรงนี้เลยนะครับให้เขาได้ สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
มีคำถามนะฮะในส่วนของที่ว่าคนมักจะเข้าใจผิดๆอันนี้เราลองไป
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
search มาแล้วว่าผู้ป่วยญาติคนไข้เข้าใจผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลแบบประคับประคองเนี่ยเขาดูแล
ค่ะ
ตรงเนี้ยเขาเข้าใจอะไรผิดบ้าง
อืม
การดูแลข้อแรกเลยการดูแลแบบประคับประคองเท่ากับการการุณยฆาตหรือเร่งให้เสียชีวิตอันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าการดูแลประคับประคองจริงๆอะเราไม่ใช่การเร่ง
ครับ
เราแค่ไม่ยื้อ ใช้คำนี้ดีกว่าเราแค่ไม่ยื้อแต่เราไม่ได้เร่ง
อืม
คือเราอะรักษาตามอาการเลยค่ะ มีอาการอะไรเราจัดการอาการตามนั้น แล้วให้ผู้ป่วยเนี่ยได้เสียชีวิตตามธรรมชาติ คือเราปรับปรุงเรื่องคุณภาพชีวิตมากกว่า แต่ว่าเราอะไม่ใช่เป็นการไปเร่งให้เขาอะไปเร็วขึ้น อย่างน้อยคือเราเสริมในเรื่องที่ทำให้เขาได้มีเวลากับญาติ
อืม
โดยที่เขาไม่ทรมาน ญาติได้เข้าใจอาการจัดการต่างๆ
ครับ
ค่ะ ให้ผู้ป่วยเนี่ยถึงวาระสุดท้ายอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่เร่ง ประมาณนี้ค่ะ
อืมครับก็อย่างที่เราได้พูดในรายการเนาะให้เขาได้กลับบ้านได้มีความสุขกับคนในครอบครัวให้เขารู้สึกว่าในที่ที่เขาอยู่แล้วเขามีความสุขกายสบายใจ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเราไม่ได้เร่งให้เขาเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
ความเข้าใจผิดๆอันที่สองการดูแลแบบประคับประคองมีไว้สำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายเท่านั้น
อืม
อืม
อันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะการดูแลประคับประคองนะคะก็คือโรคร้ายนะคะที่คุกคามชีวิตเนาะแล้วก็ต่อเนื่องตลอดการรักษาการมีชีวิตอยู่โดยใช้ควบคู่กับการรักษาโรคหลักนะคะเช่นการให้ยาเคมีบำบัดการผ่าตัดนะคะการเริ่มต้นตั้งแต่เนิ่นๆจะช่วยลดภาวะทุกข์ทรมานค่ะ
อืมครับ
แล้วก็เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตได้ดีมากขึ้นนะคะไม่ใช่เพียงแค่ช่วงสุดท้ายของชีวิตเท่านั้น
อืมก็ ในรายการของเราก็มีได้บอกไปเนาะว่าเราไม่ได้
อ๋อ ว่า
ใช
ดูแลในส่วนข่องท้ายนะอา
ใช่
เราเริ่มไป
ใช่
เราดูควบคู่กันไปได้ค่ะ
คู่กันเลย
เออนี่เนี่ยสำคัญมากเลยส่วนตรงนี้คือเราดูแลควบคู่กันไปได้นะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามะเร็งระยะสุดท้ายเท่านั้นนะที่จะต้องมาดูแลรักษาคือผู้ป่วยที่จะต้องดูแลแบบประคับประคองที่เข้าเกณฑ์ตรงเนี้ยโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หายตรงนี้ก็เข้าได้เห็นไหม
ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะเราต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่าไม่ใช่แค่ต้องเป็นผู้ป่วยในระยะสุดท้ายมะเร็งลุกลามเท่านั้นนะอะไรอย่างงี้นะครับข้อที่3ครับที่คนจะเข้าใจผิดๆก็คือการดูแลแบบประคับประคองคือการยอมแพ้ต่อการรักษา
อืม
เราไม่มองว่าเป็นการยอมแพ้ค่ะ แต่ว่าเรามองว่าเราปรับเปลี่ยนมุมมองในการรักษามากกว่า
ครับ
เราจะเห็นว่าแต่ละโรคอะค่ะ เรารักษาเป็นด้วยว่ารักษาให้หายเนาะ แต่เราเข้าใจแล้ว อ้อ ในโรคที่มันมีการประคับประคองคือโรคที่เป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หายหรือโรคมะเร็งต่างๆที่มีระยะลุกลามเยอะๆรักษายากเนี่ย แน่นอนว่าปลายทางมันคือไม่หาย
ครับ
แต่เราจะทำยังไงให้คนป่วยเหล่านี้ ไม่ทรมานในช่วงปลายทางมากที่สุด ดังนั้นการ palliative care ค่ะ มันคือการปรับเปลี่ยนมุมมองก่อนว่าจากรักษาไม่หายเป็น รักษาโดยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
เราเป็นการปรับเปลี่ยนค่ะโดยถึงคุณภาพชีวิตเป็นสำคัญเนาะ
เป็น
แล้วก็คือให้ผู้ป่วยเนี่ยบรรเทาอาการความทรมานทั้งหมดได้ดีที่สุด
อืมครับก็คือเราไม่ได้ปฏิเสธการรักษาเราไม่ได้ยอมแพ้ว่าเราไม่รักษาแล้วเรากลับบ้านดีกว่าอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
คือการที่เขาไปอยู่บ้านก็คือมันเป็นการรักษาแล้ว
ใช
ก็คือให้เขารู้สึกว่าในตัวของเขาเนาะมีความสบายกายสบายใจมีความหวัง
่ ใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสุดท้ายของรายการครับคุยกันมาแป๊บเดียวเองนะครับเวลาของเราก็ใกล้หมดเวลาลงแล้วนะครับก็
ค่ะ
อยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับในส่วนของการก่อนจบรายการนะครับอยากให้ทั้งสองท่านนะครับได้ฝากถึงคุณผู้ฟังทางบ้านเลย
ค่ะ ค่ะในส่วนของหมอนะคะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการดูแลประคับประคองไม่ใช่การยอมแพ้ต่อตัวโรคนะคะแต่เป็นการเลือกที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
ครับ
โดยเป็นการมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมีศักดิ์ศรีได้อยู่กับคนที่รักอยู่กับครอบครัวค่ะโดยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลแบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนฐานะอะไร หรือท่านเป็นคนที่รักหรือว่าเจอว่าคนที่รักกำลังเผชิญความเจ็บป่วยอะไรอยู่อะค่ะอย่าลังเลที่จะสอบถามเกี่ยวกับการบริการดูแลประคับประคองจากทีมแพทย์ของท่านนะคะ
อืมครับ
ค่ะ อย่างในส่วนของพยาบาลนะคะก็จะเสริมเรื่องของว่าการดูแลที่บ้านนะคะเป็นไปได้จริงนะคะแล้วก็ทีมงานพร้อมสนับสนุนท่านทุกตลอดเส้นทางนะคะอย่าคิดว่าต้องรับภาระเพียงลำพังเนาะแล้วก็มีเครือข่ายการดูแลที่พร้อมช่วยเหลือทั้งทางโรงพยาบาลชุมชนและอาสาสมัครการดูแลที่ดีที่สุดนะคะคือการดูแลที่ทำให้ผู้ป่วยมีความสุขมีศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็อยู่ในท่ามกลางความรักของครอบครัวนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะที่เราสามารถร่วมกันทำให้ได้นะคะกับผู้ป่วยค่ะ
อืมครับเห็นไหมว่า วันนี้เราได้พูดคุยในเรื่องของการประคับประคองนะครับซึ่งก็เป็นความรู้ใหม่นะเป็นในส่วนของตัวบุ๊กเองเนี่ยก็ถือว่าเคยได้ยินคำนี้แต่ก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่เคยที่จะมาได้พูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนกันแบบนี้นะครับก็คือได้ฟังผ่านๆมาบ้างนะครับวันนี้ก็ เราได้ความรู้ใหม่นะครับที่มีค่าเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็หวังว่าคุณผู้ฟังก็จะได้รับฟังรายการวันนี้นะครับก็ได้ให้ความสำคัญเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลแบบประคับประคองนะครับก็รู้ว่าทุกคนเนาะสามารถที่จะเข้าถึงการดูแลนะแบบมีคุณภาพนะครับดูแลสุขภาพอย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ ในส่วนตรงนี้ครับต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องตรงนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เรานะคนทั้งโลกก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับจึงก่อให้เกิดวันการดูแลแบบประคับประคองสากลนะครับซึ่งก็จัดขึ้นในวันเสาร์ที่2ของเดือนตุลาคมของทุกปีนะครับซึ่งปีนี้นะฮะธีมในการจัดงาน 2568 นะครับที่เพิ่งจะจัดกันไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับก็จัดขึ้นในธีมคำขวัญว่าบรรลุคำมั่นสัญญาเข้าถึงการดูแลแบบประคับประคองถ้วนหน้านะครับก็ที่เราได้เกริ่นกันไปตอนต้นรายการซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่คำขวัญนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นเป้าหมายที่เราทุกคนนะฮะร่วมกันสร้างให้เป็นจริงขึ้นได้เพื่อให้ทุกชีวิตนะฮะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดในทุกช่วงเวลานะครับซึ่งในปีนี้ก็ยังเน้นย้ำนะในเรื่องของความจำเป็นที่ทุกคนนะครับจะต้องได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงการดูแลที่เมตตา และมีศักดิ์ศรีในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะมีอุปสรรคทางภูมิศาสตร์ สังคม หรือเศรษฐกิจใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะถือว่าเราได้มา รับรู้นะฮะถึงในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลแบบประคับประคองนะครับในบทบาทของคุณหมอบทบาทของคุณพี่พยาบาลนะครับที่ต้องดูแลคนไข้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงสมสกุลกิติรัตนวสินครับนายแพทย์ชำนาญการแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวดูแลแบบประคับประคองประจำโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คุณอัญชลีศรีชมพูครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพยาบาลประคับประคองประจำคลินิกชีวรักษ์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เป็นอย่างสูงครับที่วันนี้มาร่วมพูดคุยในรายการนะครับแล้วตอนนี้รายการสวรรค์ประชารักษ์พบประชาชนครับก็หมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าด้วยความรักและความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์สวัสดีครับ